สวัสดีค่ะ พบกับอ้ออีซูซุนะคะ อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดค่ะ วันนี้นะคะเจอกันในยามเย็นก็เช่นเคยค่ะ ส่งมอบรถนะคะ พรุ่งนี้มีส่งมอบรถ1คันนะคะ ของน้องอนวัฒน์นะคะ แล้วก็น้องชนทิชานะคะ คืนนี้จะเดินทางมารับรถนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่จะมารับรถเนาะก็รถแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยทุกอย่าง ก็มารีวิวให้ลูกค้ารับชมนะคะ แล้วก็ให้แฟนเพจรับชมด้วยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ ยังไงก็บอกกล่าวกันได้นะคะ ภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดบอกด้วยนะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะว่าวันนี้นะคะ เดินทางกลับบ้านก็ชิลๆนะคะ ก็มาดูไลฟ์สดนะคะ รีวิวรถ เนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูกันนะคะรถหล่อๆคันนี้นะคะ สีขาวมุก 4 ประตู 1.9 DDI เกรด Z นะคะ นี่เลยที่อยู่ด้านหลังอ้อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะ ชัดไหมคะ มืดไหม ยังไงบอกกล่าวกันได้เลยนะคะ ภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดขอบคุณนะคะ กดไลค์มานะคะ กดไลค์และฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ สำหรับวันทำงานอีกวันหนึ่งในวันนี้นะคะ แนะนำโชว์รูมกันก่อนนะคะอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะนี่อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อยู่เยื้องๆกับช้างสามเสียนนะคะ องค์พ่อช้างเอราวัณที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสมุทรปราการเลยก็ว่าได้นะคะ ใครที่ขึ้นทางด่วนเนี่ยก็ต้องมองเห็นเลยนะคะ เด่นชัดเจนมาก หรือว่า นั่งรถไฟฟ้านะคะ ก็ต้องเห็นแน่นอนเนาะรถไฟฟ้าผ่านหน้าโชว์รูมนะคะ รถไฟฟ้า BTS นะคะ ลงสถานีช้างเอราวัณค่ะ สถานีช้างเอราวัณจะอยู่ด้านนี้นะคะ นี่ลงทางด่วนมาออก ช่องทางที่2นะคะ ทางออกที่2ก็เดินย้อนมานิดนึงนะคะ ก็จะถึงโชว์รูมของเรานะคะอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัด ถ้าใครสนใจอยากจะได้รถนะคะ หรือว่าจะมาปรึกษาเรื่องรถโทรหาอ้อได้เลยนะคะ เบอร์ 089-499-9840 แล้วก็ ID line aor5090 นะคะ ที่ขึ้นให้ในหน้าจอนะคะ ตามหน้าจอนี้เลยเนาะเบอร์ติดต่อนะคะ ช่องทางติดต่อ วันนี้เรามาชมรถนะคะ หล่อๆอีกคันนึงเป็นรุ่นขายดีเช่นเดียวกันนะคะ Highlander 4 ประตูตัว 1.9 เกรด Z นะคะ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซี 150 แรงม้านะคะ คันนี้สีขาวมุก ราคาจะอยู่ที่ 889,000 บาท นะคะนี่ แต่ว่าถ้าเป็นสีอื่นนะคะ ถ้าเป็นสีอื่นเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 882,000 บาทนะคะ ราคาจะถูกกว่าสีขาวมุกเพราะว่าสีขาวมุกอ่ะจะทำยากกว่าแพงกว่าสีอื่น 7,000 บาทนะคะ นี่เลยเริ่มไล่จากด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็น LED แล้วนะคะสำหรับในรุ่นที่เป็นเกรด Z กระจังหน้าโครเมียมค่ะพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะคะ ด้านหน้าสวยงามนะคะกระจังหน้ากันชนท้าย นี่เลยติดป้ายแดงให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ยอยักษ์2615นี่เลย ถัดมามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ล้อแม็กขอบ18นะคะ ล้อแม็กขอบ18จากโรงงานเลยนะคะ ยางจะเป็นของ Bridgestone ค่ะนี่เลย สวยๆนะคะ สำหรับซีรีส์ยางนะคะนี่เลย 265/60 R18 นี่นะคะ อันนี้คือเป็นขนาดของซีรีส์ยางนะคะสำหรับรถคันนี้รุ่นที่เป็นเกรด Z นะคะ Highlander ตัวนี้นะคะในรุ่นที่เป็นยกสูงของ Isuzu เนี่ยจะมีบันไดข้างมาให้ทุกคันเลยนะคะมือจับจะเป็นโครเมียมค่ะสำหรับในรุ่นยกสูงเช่นเดียวกัน นะคะแล้วก็มีโลโก้ Highlander นะคะด้านหน้า นี่ คันนี้ลูกค้าติดฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มของลามิน่า เลือกอยู่ที่ 60% รอบคันนะคะบานด้านหน้าก็จะ 60% ด้วยเช่นเดียวกัน นี่เห็นไหมคะความมืดความเข้มจะมากกว่า นี่นะคะ ติดตั้งกันสาดให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะทั้งหมด4บานเลย ตกแต่งสวยงามนะคะ อันนี้ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันนะคะตอนนี้รองรับ B10 B20 เติมได้เลยนะคะ นี่ไม่ต้องเปลี่ยนกรองนะคะไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย นี่ รีวิว4ประตูแคปโฟให้ชมหน่อย คุณปีชานะคะได้ค่ะหมายถึงตัวเตี้ยใช่ไหมคะ มีอยู่คันนึงนะคะอันนี้ก็พร้อมส่งมอบเหมือนกันในวันพรุ่งนี้นะคะสีบรอนซ์เงินอันนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ เดี๋ยวเราดูคันนี้ก่อนนะคะ นี่ ด้านท้ายนะคะไฟท้ายนะคะไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ค่ะ เป็น LED นะคะ นี่มือจับด้านท้ายก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ ที่มือจับ กันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ตัวขึ้นนะคะ ตัวขึ้นสีดำ เป็นแบบก้าวได้2 step นะคะ ขึ้นลงจะสะดวกสบายด้วย นี่โลโก้ตัว Z นะคะ นี่ระบุเป็นเกรด Z นี่ให้นะคะ อันนี้จะเป็นกล้องนะคะ กล้องมองหลัง นี่เลย ตัวนี้จะมีโป่งล้อนะคะเห็นไหมคะ โป่งล้อในรุ่นที่เป็น4ประตูยกสูง คุณจอห์นสันถามว่า X Series มายังครับ ยังค่ะ X Series ยังไม่ออกนะคะ ยังไม่แน่ใจนะคะแต่ถ้ามีข่าวเนี่ยเดี๋ยวอ้อมาอัปเดตให้นะคะ ถ้าทราบว่ามาวันไหนเดี๋ยวอ้อมาอัปเดตให้เนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ลูกค้าที่เห็นภาพออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นชุดแต่งนะคะ เป็นสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ติดตั้งตัวสติกเกอร์ฝากระโปรงนะคะ ตอนนี้ชุดแต่งออกมาแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากแต่งแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ จะเป็นตัวเตี้ยหรือเป็นตัวยกสูงนะคะ ก็มีชุดแต่งเหมือนกันเนาะ มีมาแล้วนะคะ มีออกมาขายจำหน่ายแล้วเนาะ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมด้านในกัน นะคะ ตอนนี้มี Security System ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ ระบบป้องกัน การขโมยนะคะ จะมีเสียงร้อง เสียงร้องเวลา อย่างเช่นนะคะ เราล็อก รีโมทนะคะ เราล็อกกุญแจรีโมทแล้วเรามาไขกุญแจตัวนี้ก็ร้องเหมือนกันนะคะสำหรับในรุ่นที่เป็นเกรด Z ขึ้นไปนะคะ ที่เป็นกุญแจ Immobilizer ตอนนี้จะมีระบบป้องกันการขโมยทุกคันนะคะ โอเค ครับ ค่ะยังไงฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ลักษณะกุญแจเกรด L กับเกรด Z เนี่ยจะเหมือนกันนะคะ เป็นกุญแจรูปทรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าในเกรด L LDA เนี่ยจะไม่มี Immobilizer นะคะ จะไม่มีชิปด้านใน แต่ตัวเกรด Z ขึ้นไปอะค่ะมี Immobilizer ให้ทุกคันเลยนะคะ ระบบป้องกันกุญแจผีนะคะ ลูกค้าจะไปปั๊มนะคะ จะไม่สามารถสตาร์ทรถติดได้นะคะ เสียบได้แต่สตาร์ทไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีชิปฝังอยู่ด้านในเนาะให้ไป2ดอกนะคะสำหรับรุ่นใหม่มี2ดอกนะคะ ให้ลูกค้าไปทั้งหมดเลย โชว์รูมไม่ได้เก็บนะคะไฟแนนซ์ก็ไม่ได้เก็บเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าเก็บไปทั้งหมดเลยเนาะทั้ง2ดอกเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านใน นี่นะคะ แผงประตูด้านในจะเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็จะมีตัว แผงควบคุมนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง4ด้านเลย ฝั่งคนขับจะเป็นขึ้นลงออโต้นะคะสำหรับในรุ่นที่เป็นเกรด Z ตัวล็อกนะคะ central lock แล้วก็ตัวล็อกกระจกนี่นะคะ ไม่ให้เลื่อนขึ้นลงเนาะแล้วก็ตัวพับกระจกนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้นะ พับหุบกลางกระจกนี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจก ขึ้นลงซ้ายขวา นะคะ ถัดมานะคะที่คอนโซลด้านหน้า ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เมื่อกี้นะคะ ที่อ้อให้ดูเนาะตัวนี้สามารถปรับได้ถึง4ระดับนะคะ ระดับปกติจะอยู่ที่เลข0นะคะ ถ้าเกิดเราบรรทุกของหนักหน้าเชิดนะคะ ก็ปรับลง 1 2 3 นะคะ วิธีการใช้งานก็คือ ง่ายๆเลยนะคะ ขับรถ ยิงสาดไฟเข้าที่กำแพงนะคะ แล้วก็ลองดูระยะเนาะว่ามันสูงต่ำขนาดไหน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวในทางลาดชันนะคะ ตัวนี้ก็มีให้ในรุ่นที่เป็นเกรด Z ขึ้นไป นะคะ มาคู่กันเลยค่ะกับตัวนี้ ช่วยเบรกกรณีขึ้นลงทางชันนะคะ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะคะ ระบบทุกอย่างจะทำงานเองอัตโนมัติ แต่ถ้าเรากดแสดงว่าเราปิดการทำงานเขานะคะ อันนี้คือการใช้งานง่าย ๆเลยเนาะ ตัวหน้าปัดนะคะ มาตรวัดอัจฉริยะ MID ค่ะตัวนี้ อันนี้อ้อได้อธิบายไปแล้วเนาะว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าทุกครั้งที่ลูกค้าออกรถนะคะ ทุกคันเลย ทุกคันเลยนะคะ ตอนนี้ อ้อจะอธิบายการใช้งานอย่างละเอียดให้ลูกค้าก่อนเนาะแต่ถ้าใคร อยากรู้วิธีการใช้งานนะคะ หรือว่าออกรถไปแล้วเนี่ยใช้งานยังไม่เป็นลองย้อนกลับไปดูที่รีวิวได้เลยนะคะ ตอนนี้อ้อมีทำไว้แล้วเนาะตัวพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้4ทิศทางนะคะ เข้าออกแล้วก็ขึ้นลงนะคะ ได้4ทิศทางเลยสำหรับรุ่นเก่าจะได้แค่ขึ้นกับลงเนาะเข้าออกจะไม่ได้นะคะรองรับสรีระ ผู้ขับขี่ได้ ทุกรูปร่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสูงเป็นเตี้ยนะคะ เป็นอ้วนเป็นผอมเนาะ โอเค ทีนี้ในส่วนของปุ่มนะคะ ฝั่งด้านนี้จะเป็น Cruise Control นะคะ ตัวล็อกความเร็วนี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับมาตรวัดด้านหน้านี้นะคะ นี่จะอยู่ตรงนี้เนาะส่วนฝั่งด้านซ้ายนะคะ ฝั่งด้านซ้ายตัวนี้จะเป็นตัวควบคุม นะคะ ปรับโหมดปรับเสียงของตัวหน้าจอ นี่นะคะ หน้าจอที่ติดตั้งมากับตัวรถ ส่วนตัวด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นรับสายวางสายแล้วก็เป็นคำสั่งเสียง นี่นะคะ พูดแล้วก็ กดแล้วก็พูดนะคะ ตัวนี้ให้ตัวหน้าจอทำงาน เนาะ ส่วนตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ เดินด้ายสีขาว นี่นะคะ แล้วก็มีตัวปรับสูงต่ำให้ด้วยนะคะสำหรับในเกรด Z นะคะ ปรับสูงต่ำตัวนี้เป็นปรับตัวเอนพนักพิงนี้นะคะ ส่วนตัวเลื่อนนะคะ เลื่อนเข้าออกเนี่ยจะอยู่ใต้เบาะ ตรงนี้นี่นะคะ ดึงได้เลย ทีนี้เข้ามาในตัวรถนะคะ ที่เราจะเห็นก็คือหน้าจอนะคะ หน้าจอ นี่นะคะ เดี๋ยวนะลองดูก่อน ปึ๊บโอเค นี่นะคะ ฟังก์ชันที่ใช้งานได้ วิทยุ USB iPod Bluetooth แล้วก็ VTR นะคะ ฟังก์ชันหลักๆจะมี 2 ตัวเห็นไหมคะ 2 หน้าจอ ส่วนตัวนี้จะเป็นการสะท้อนหน้าจอนะคะ หน้าจอโทรศัพท์Mirroring นะคะสำหรับ iOS Miracast สำหรับ Android นะคะ ใช้ได้ทั้ง 2 ระบบเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งค่านะคะ ตั้งค่าตัวหน้าจอนะคะ การใช้งานเห็นไหมคะ ตั้งค่าเสียง การแสดงผล Bluetooth Wi-Fi แล้วก็กล้องนะคะ อันนี้เราก็จะมีฟังก์ชันให้เลือก ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างหน้าจอ เราจะเลือกจากหน้าจอก็ได้นะคะ กดเป็นทัชสกรีน หรือว่ากดปุ่มตรงนี้ก็ได้ นะคะ ตัวนี้สามารถสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอที่รถได้ นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงจากบลูทูธได้ นะคะ ดู YouTube ได้ ฟังก์ชันนี้ใช้ได้ หลากหลายการใช้งานนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว แอร์นะคะ ตัวนี้เป็นทิศทางแอร์นะคะ ตามลูกศรเลย ด้านบนบนล่างนะคะ อันนี้คือล่างอย่างเดียว แล้วก็ใช้งานโดยการหมุน นะคะ สังเกตตรงจุดสีขาวเป็นหลัก นะคะ หมุนเลือกว่าเราจะ เลือกการใช้งานแบบไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแรงลม นี่นะคะ จะมีจุดสีขาวๆอยู่ตรงนี้ แรงลม นี้เป็นตัวยาแอร์นะคะ ส่วนตัวนี้สีขาวๆนะคะ สีขาวๆนี้เห็นไหมคะ ไฟติดแสดงว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานนะคะ ถ้าไฟไม่ติดจะออกแต่ลมอย่างเดียว เนาะแอร์ไม่ได้เสียนะคะ เคยมีลูกค้าสอบถามเหมือนกันว่าทำไมแอร์ไม่เย็นนะคะ กดปิดเห็นไหมคะ ตัวนี้ต้องติดนะคะ เวลาเราใช้งาน ส่วนตัวนี้นะคะ กดไปปุ๊บ ไฟสีส้มติดค่ะ ตัวนี้คือเส้นไล่ฟ้าข้างหลังนะคะ ที่กระจกหลัง ส่วนตัวนี้นะคะ อากาศหมุนเวียนภายในรถค่ะ เลื่อนได้ซ้ายขวานะคะ ถ้าเลื่อนมาด้านนี้นะคะ กลิ่นหรืออากาศด้านนอกจะเข้ามาในรถได้ นะคะเราปรับมาด้านนี้ นี่เห็นไหมคะ กลิ่นหรืออากาศด้านนอกจะเข้ามาไม่ได้นะคะ หมุนเวียนภายในรถ ถัดมาด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะเป็น USB ค่ะ แล้วก็ตัว VTR นะคะ นี่เลย สวัสดีค่ะ คุณวิษณุพงศ์นะคะ สวัสดีคุณกัญชัยเข้ามาแล้วทักทายนะคะ เลิกงานกันหรือยัง เข้ามาดูแล้วฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของ Airbag ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ฝั่งผู้โดยสารฝั่งเดียวนะคะ เพราะว่า Airbag ฝั่งผู้ขับขี่ ตัวนี้ standby อยู่แล้วนะคะ เปิดปิดไม่ได้ แต่ว่าฝั่งคนขับขี่เปิดปิดได้ ตัวนี้จะเป็น on ตัวนี้จะเป็น off นะคะ ตัวนี้คือเปิดอยู่ เปิดปิดทำไมนะคะ ฝั่งด้านนี้ฝั่งผู้โดยสารนะคะ กรณีที่เราติดตั้งเบาะเด็กนะคะ รถแคปเนี่ยจะไม่มีเบาะข้างหลังเนาะ ถ้าเรามีเด็กมีลูกติดตั้งเบาะเด็กที่ เบาะฝั่งผู้โดยสารนะคะแล้วก็แอร์แบ็กแตกนะคะแอร์แบ็กทำงานเนี่ยตัวนี้มันจะกระแทกตัวเด็กเราสามารถปิดการทำงานที่ตัวนี้ได้ นะคะ การปิดนะคะปิดตรงไหนนี่ตรงนี้จะมี2ช่องนะคะตัวนี้ไว้เก็บของเนาะด้านบน ส่วนด้านล่างตัวนี้นะคะ ด้านล่างตัวนี้สามารถเปิดดึงออกมาเห็นไหมคะ นี่นะคะ ใช้กุญแจเสียบแล้วก็บิด on off ได้เลยนะคะถ้าเราจะปิด airbag ใช้งานตรงจุดตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราปิดปุ๊บไฟแสดงสถานะนะคะที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็น off นี่ก็จะเปลี่ยนฝั่งนะคะ แต่ตอนนี้เป็น on อยู่เนาะเปิดใช้งานปกติถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เปิดใช้งานปกติค่ะก็ on ทั้งคู่เนาะ ส่วนด้านบนนะคะ น้องนุ๊กสวัสดีค่ะพี่อ้อไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์สดนานเลยนะครับใช่ใช่ค่ะก็เดือนที่แล้วก็ห่างหายไปเนาะไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์สดจะเป็นแต่โพสต์อย่างเดียวพอดีไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ นะคะก็เลยห่างหายกันไป แต่ตอนนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ นี่เนาะไฟฉุกเฉินไฟกระพริบนะคะ มาที่แอร์ค่ะเอ้ยขอโทษทีค่ะมาที่เกียร์นะคะเกียร์ตัวนี้จะเป็น6เกียร์นะคะ นี่6เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง นะคะเวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะเหยียบคลัตช์แล้วก็ดึงแหวนขึ้นค่ะ นี่ มีเสียงนะคะตืดๆแล้วก็ หน้าจอก็จะตัดการทำงานไปที่กล้องด้านหลัง นะคะเห็นไหมเป็นพื้น แล้วก็เป็นกันชนท้ายของรถเรานะคะ เวลาเข้าเกียร์หนึ่งนะคะเข้าเกียร์ปกติเลยเหมือนเกียร์ถอยนะคะแต่ไม่ต้องยกแหวนค่ะเกียร์อื่นหน้าจอจะไม่เปลี่ยนนะคะ เฉพาะเกียร์ถอยเท่านั้น นี่มีเสียงพร้อมภาพมาด้วยกันเลยนะคะ เห็นไหม ง่ายๆนะคะเข้าเกียร์ง่ายมากนะคะแล้วก็คลัตช์เบามากอยากจะบอกว่า ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆเนี่ยคือเกียร์ธรรมดาไม่ได้ขับยากเลยนะคะต้องมาลองเพราะลูกค้าหลายคนคิดว่า อยากจะให้แฟนใช้ด้วยนะคะอยากจะให้แฟนใช้ก็เลยอยากจะได้เป็นเกียร์ออโต้ นะคะออปชั่นเหมือนกันหมดเลยเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้แต่ราคาต่างกันนะคะ 4-5 หมื่นบาท แต่ถ้าลูกค้าอยากจะ save เงินตรงจุดตรงนี้นะคะแนะนำเป็นเกียร์ธรรมดามาลองทดลองขับก่อนค่ะเข้าเกียร์ง่ายเหยียบคลัตช์ง่ายนะคะพวงมาลัยเบาเนาะX Series จะมาเมื่อไหร่ครับนี่คำถามเดิมอีกแล้วนะคะน้องนุ๊กตอนนี้ยังไม่มีข่าวนะคะยังไม่ ทางตีเพชรยังไม่ได้แจ้งนะคะถ้าเกิดทางตีเพชรแจ้งเข้าไปอบรมเนี่ยรับรอง พี่อ้อบอกแน่นอนนะคะเดี๋ยวแจ้งข่าวแน่นอนนะคะถ้าเรียกไปอบรมแสดงว่ารถจะออกจะเปิดตัวแล้วแน่นอนนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่มีข่าวนะคะยังไม่ได้เรียกอบรม นะคะ ก็เลยยังไม่มีข้อมูล ไม่อยากจะแจ้งไปว่ากลัวผิดๆนะคะ กลัวข้อมูลจะผิด เนาะประมาณเดือนนั้นเดือนนี้อะไรเงี้ยไม่อยากจะพูดแบบนี้เดี๋ยวข้อมูลผิดนะคะ ข้อมูลคลาดเคลื่อนเนาะเดี๋ยวรอชัวร์ๆก่อนกันแล้วกันนะคะ จริงๆก็เซลล์ก็ไม่ได้รู้ต่างจากลูกค้าเลยนะคะอีซูเป็นอะไรที่เก็บความลับเก่งมาก ขนาดตอนเปิดตัวนี่ก็ยังไม่บอกเซลล์เลยนะคะ จนกว่า เรียกเราไปอบรมนะคะซึ่งล่วงหน้าไม่กี่วันเอง เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ X Series เนาะหรือว่ารอไม่ไหวรุ่นนี้ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นที่วางแก้วนะคะ ตัวนี้ที่วางแก้ว ข้างในมีกุญแจอยู่อันนี้เป็นกุญแจล็อกยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะออปชั่นตัวไหนแถม ติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะคะพรุ่งนี้วันรับรถจะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ เอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ แจ้งประกันภัยพรบเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เลขรับแจ้งแล้ว ลูกค้าชำระเงินให้แล้วเรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้เหลืออธิบายการใช้งานของตัวรถนะคะ แล้วก็เตรียมพวงมาลัยมาไหว้รถให้ลูกค้านะคะพรุ่งนี้ ส่วนตัวนี้เป็นที่เท้าแขนนะคะ ที่เท้าแขนตัวนี้ก็จะเป็นหนังเช่นเดียวกันนะคะ เปิดมามีเป็นที่เก็บของด้วยนะคะ วางของได้ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลัง อันนี้ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มล็อกเด็กอยู่ด้วยนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมคะ ชายล็อกนะคะ ถ้าเกิดเราเลื่อนตัวนี้ลงมา ก็แสดงว่าเราล็อกประตูฝั่งนี้นะคะ ถ้าเรากดขึ้นก็แสดงว่า เราไม่ได้ล็อกนะคะ ล็อกกรณีไหนบ้าง กรณีที่มีเด็กโดยสารอยู่ด้านหลังนะคะ ตอนนี้เปิดประตูเล่นเนี่ย ถ้าเราล็อกไว้เนี่ยจะเปิดไม่ได้นะคะ ต้องเปิดจากด้านนอกเท่านั้น อันนี้เป็น safety นะคะ ในรุ่นที่เป็น4ประตู แล้วก็ด้านหลังนะคะ4ประตูเกรด Z ขึ้นไปด้านหลังจะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วกับพร้อมกับ USB นะคะ ตัวนี้ที่ชาร์จแบตนะคะ หน้าหลังแยกกันเลยไม่ต้องแย่งกันนะคะ ตัวนี้เป็นตะขอเกี่ยว มีลำโพง surround ให้นะคะ อันนี้เป็นไฟในเก๋ง ด้านหน้าจะเป็นไฟอ่านแผนที่ นะคะ นี่เลย แล้วก็ที่เก็บแว่นให้นะคะ ส่วนตัวนี้เบาะนะคะ ผ้าคลุมรถ นี่นะคะ เบาะโดยสารด้านหลัง เป็นเข็มขัดนิรภัยแบบ3จุดนะคะ ทั้ง3ตำแหน่งเลย ผู้โดยสารทั้ง3คนนะคะ เป็น3จุดทั้งหมดเลยนะคะ1 2 3นะคะ ปกติตรงกลางจะมีแค่2จุด ตัวนี้จะเป็น3จุดให้หมดเลยนะคะ หรือถ้าไม่มีผู้โดยสารตรงกลางนะคะ ตัวนี้ก็สามารถดึงออกมาได้นะคะ เป็นที่เท้าแขน แล้วก็เป็นที่วางแก้วด้วย นี่ ที่จับก็มีนะคะ จับขึ้น2ฝั่งเลย ซ้ายขวานะคะ นี่ แล้วก็ด้านบนก็มีเหมือนกัน มีให้ซ้ายขวาเลยเช่นเดียวกันนะคะ ไอตัวยกสูงขึ้นลงง่ายค่ะ ไม่ได้ลำบากเนาะ เดี๋ยวให้ดู body รถอีกทีนึง ให้ดูความสูงนะคะ แล้วก็ความสวย body ของตัวรถนะคะ นี่เลย จะรอดู X Series 2020 นะคะโอเค ค่ะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะจะสะดวกเป็นเบอร์โทรนะคะ 089-4999840 แล้วก็ ID line aor5090 นะคะหรือว่าจะทักแชท inbox มาก็ได้นะคะสะดวกช่องทางไหนยินดีให้คำปรึกษาค่ะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะส่วนอีกคันนึงพี่เขาก็ไลฟ์อยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาแอบดูนิดนึงนะคะลูกค้าถามมา4ประตูนะคะแคปโฟตัวเตี้ย ด้านหน้าจะคล้ายๆกันนะคะกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ส่วนในการวางนะคะจุดในการวางไฟนะคะตัวนี้จะเป็นแนวนอนถ้าตัวยกสูงจะเป็นแนวตั้งนะคะแล้วก็ ล้อแม็กก็จะแตกต่างกันนะคะตัวนี้ล้อแม็กจะเล็กกว่าลายก็จะแตกต่างกันนะคะนี่เลยเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นขอบ16นะคะ ในรุ่นตัวเตี้ยจะเป็นขอบ16บันไดข้างจะไม่มีนะคะ บันไดข้างไม่มีเห็นไหม แตกต่างกันนะคะมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแต่ว่ารุ่นยกสูงเนี่ยจะเป็นโครเมียม นะแตกต่างกันนะคะ นี่ ฟิล์มคันนี้จะเป็น40นะคะด้านหน้าแตกต่างกันเนาะ คันนี้จะเป็น60จะเข้มกว่า นะคะแล้วแต่ลูกค้านะคะสามารถเลือกได้จะเป็น60หรือ 40% นะคะให้ดูความสูงเทียบกันนะคะ2คัน นะคะความสูงต่างกันนะคะมีบันไดข้างมันจะดูบึกๆดูใหญ่กว่าเนาะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะแล้วแต่การใช้งาน เนาะปรึกษาก่อนได้ค่ะว่าจะเอารถไปทำอะไรจะได้แนะนำถูกนะคะให้ถูกต้องกับการใช้งานของรถเรานะคะถ้าเป็นเกรดเดียวกันน่ะภายในจะเหมือนกันนะคะเกรด Z ภายในก็จะเป็นเบาะหนังมีจอมีกล้องหลังเหมือนกัน นะคะแต่ว่าแตกต่างกันบางจุดในภายนอกนะคะถ้าตัวเตี้ยเนี่ยแหนบจะอยู่ใต้เพลานะคะถ้าตัวยกสูงเนี่ยแหนบจะอยู่บนเพลานะคะข้อแตกต่างกันช่วงล่างจะต่างกัน เนาะแล้วก็ ในส่วนของล้อแม็กก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะตัวยกสูงล้อแม็กจะใหญ่กว่า นะคะเริ่มต้นจะเป็นขอบ17นะคะ เป็นตัวเตี้ยที่ไม่เตี้ยเลยครับ ทำให้รถน่าใช้มากขึ้นแคปโฟตัวเตี้ยอ๋อใช่ค่ะก็ดูใหญ่เหมือนกันนะคะดูบึกเหมือนกันเนาะนี่ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆแล้วก็ จะรู้สึกว่าถ้าคนตัวเตี้ยนะคะรู้สึกว่ารถสูงเหมือนกัน ต่างกันไม่มากค่ะความสูงนิดหน่อยนะคะแล้วแต่ชอบแล้วแต่การใช้งาน นะคะใครที่สนใจปรึกษาได้นะคะ โทรมาหาได้เลยนะคะง่ายสุดอยากจะปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะอาชีพนี้ออกได้ไหมใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะมีหลายๆท่านเหมือนกันกลัวจะออกรถไม่ได้นะคะเกษตรกรวินมอเตอร์ไซค์ค้าขายนะคะขายของออนไลน์ ทำนงทำนาทำไร่ทำสวนออกรถได้หมดนะคะขอให้คุณมีรายได้นะคะส่วนเรื่องเอกสารมาสอบถามได้เลยว่าจะใช้เอกสารอะไรดีในการประกอบ การจัดไฟแนนซ์นะคะ ตรงนี้ก็สอบถามได้ พนักงานโรงงานพนักงานบริษัทนะคะคนขับรถแม่บ้านพนักงานขับรถผู้บริหาร ได้หมดเลยนะคะจะเป็นออฟฟิศการเงินบัญชีมาปรึกษาได้นะคะออกได้ทุกอาชีพ ขายส้มตำก็ออกได้นะคะ ขายลูกชิ้นที่เป็นขับรถซาเล้งนะคะพ่วงข้างอันนี้ก็ออกรถไปแล้วนะคะทำให้ออกรถได้ทุกอาชีพแต่ว่ายังไงลูกค้าเข้ามาคุยมาปรึกษากัน นะคะ ขายป๊อกๆนะคะก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆก็ออกรถได้นะคะอันนี้ก็จัดผ่านไปแล้วนะคะใครที่สนใจนะคะอย่าลืมมาติดต่ออ้อได้เลยนะคะที่โชว์รูมอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะยังไงก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางในเพจใน Facebook ใน YouTube นะคะหรือ Instagram นะคะติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะฝากด้วยแล้วกันเสียงเริ่มจะไม่มีแล้วค่ะเริ่มจะแหบแล้วนะคะ ก็ยังไงพรุ่งนี้นะคะเจอกันอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวจะพามาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของรถคันนี้นะคะน่าจะเดินทางมาถึงตอนช่วงเช้านะคะมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลย น่าจะมาถึงแต่เช้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกรถแต่เช้านะคะเดี๋ยวพามาชมนะคะหน้าเจ้าของรถแล้วก็พามาชมรถคันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวอ้อส่งข่าวให้นะคะหรือว่ามีของแจกมีเล่นเกมสนุกๆนะคะเดี๋ยวอ้อก็มาประชาสัมพันธ์ให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเนาะ มีความสุขกับอาหารมื้อเย็นนะคะใครที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะพายุเข้าด้วยเนาะ ก็ไหนจะฝุ่น PM 2.5 นะคะไหนจะโควิดแล้วก็ไหนจะโรคไข้หวัดอีกนะคะยังไงก็ขอให้แฟนเพจทุกๆท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันแล้วกันนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ